อ๋อนี่ไงได้ละ
ไหนอะ
ลองดิ
อ๋ออาวุธหาย
ลองพันดิ
อ๋อ พัน
ต้องเหลี่ยมดีๆว่ะ
พันแล้วพันแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาใหม่ใหม่
เดี๋ยว โอ้ยลีลาอะไร
<laughs> ดูไม่แรงแต่ละ
เร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้โง่เลยครับ นี่ไงนี่ไง นี่ไงโดนแทง4 แผลตายนะ
ตาย
ยืนนิ่งทำอีกอะไร ยืนหาพ่อมึงเหรอ อ๋อ
เอ้ากูยืนนิ่งเอ้าโดนถีบตายโอ้ รั่วเลย
โอ้กูถีบเฉย บูนยังไงบูนไม่โดนเนี่ย อายาวครับนี่ไง โป้งโป้ง
อื
ตีมายังวะ
ม โดนถีบตายโอ้ รั่วเลยเรียบร้อยไก่โดนมันแทงไป
อะไรอ่ะโอ้แทงทีเผลอ
นี่ไง
เกินไป ทำเกินไปว่ะ เนี่ยเฮ้ยเฮียแทงไม่ขึ้น โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะตาย
เนี่ยเปลี่ยนแทงกล้อง
โอ้โห พี่จะถีบผมขึ้นมาทำเฮียเหรอ ตายพี่ตายนะ หาสองสองไหมหาสองสองไหม
อะไร มาดิ
ใครเล่นไม้อ่ะ ผมเล่นไม้อ่ะ
ตัดเส้นกูกูไม่เล่นกูเล่นไหม นั่นไงกูตายมาโอ้
ทำไมผมบูทไม่เป็นอ่ะ
ไม่ต้องบูทน้อง ขี่บางเดียวอะ
นี่ไง
มามา
โพสดีโพสดิดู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 เดี๋ยวผมโพสเอง
ครับ โคตรดิ เนี่ย ครับ ตัวเราคนปั๊มยา
นี่ไง อุ้ย
นี่ไงนี่ไงตาย
สวย ดูดูดูจะโพส
อ่ะเดี๋ยวกูเรียกมาก่อน
มาข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลัง ข้างหลัง
ไอ้ด้วยครับว่า
มาข้างหลังมาข้างหลัง
เราไม่เล่นละ
นี่ตัวเรียนไอ้เหี้ยแต่งตัวโคตรเฮ้ยทำหน้าตรงๆหน่อยดิ
อาติอ่ะ
ตรงๆ
ทำไม่เป็น
ตรงๆโอ้ยเหี้ยกูต้องหันให้อีก
ทำไม่เป็น เอาเอา พูดมากเหรอ หายัง
อย่า พี่แม่งหันไม่ตรงไง
เออ เออไม่ได้เป็นไรวะ อันค่ะ
อะไรหน่อยอะ
โทรศัพท์ก็แตกๆก็ล่ะ
เอา
ไหนวะ
กดเอสไม่ติด
โอ้ เจอเรียวกูไอ้อะ
522ท่าเรือใช่ไหม
ใช่ เอ้า
เฮ้ย
มันอีโมเลยว่ะน้อง
จะฆ่าทำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยจะบูทมันอีโมเลยว่ะ ที่เล่นมองที่หนึ่งอยู่
55นัดมาเดิมพันคืออะไรวะมันมี55 ด้วยเหรอวะ
มาดิ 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 เอาเอามันมีเดิมพันเนี่ยน้องมันจะมีเงินอะไรสักอย่างอ่ะ
เงินในเกมนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด
เออ แล้วโพสต์ยังเนี่ยมึงโพสต์ยังเนี่ย
โหลพี่มาหนึ่งได้ป่ะพี่มาหนึ่งได้ป่ะ
อะไรครับเฮีย
มาหนึ่งได้ป่ะ
เอาดิ
มาดิผมมาหนึ่งอ่ะขอได้ป่ะ
เนี่ยกูเตะเลย
เนี่ย 2-1 เลยนะมาดิ
เออมันเรียกเลย เออมา 2-1อ่ะเอาพูดมากเหรอโอ้โห2-1แล้ววะ
ใจเย็นดิ
ให้ขับยิบไป
โอ้ไม่ดับขยับแจ็ค
2-1ได้ป่ะพี่
อะไรครับเฮีย
มาพี่ 2-1 2-1ได้ป่ะ
แล้วแต่เฮียเลยครับ
มาดิมา
โอ้แม่งไม้ว่ะ
เอามา
ผมไม้เองผมไม้เอง
เอา
ผมไม้เองผมไม้เอง
มาเลยมาเลย เอากูบัดเลยดิ เอาใหม่กูลืมควักกูลืมควัก
ไอ้เหี้ยโอ้มันมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ามันนัวมันมีคนนัว
อันนี้มาจากไหนเนี่ย
มีคนนัวมีคนนัว
เสื้อดำมาจากไหนเนี่ย
อ่ะไอ้โง่
โอ้นัวไม่พอแถมกระจอกอีก
เอาดิเอาดิเฮ้ยกูลืมดูเลือดไอ้เหี้ย
ไม้ตี
กูตาย
ไม้ตีห้าไม้มาตาย
ตาย ไป
โอ้กูตายโอ้พี่เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เรียบร้อยโอ้ เอาใหม่เนาะเอาใหม่
โอ้ไม้มันมโน
กูรู้ว่ามันจะบูท มันบูทมาหากู
ไม้มันมโนไม้มันมโน
ไม่เก่งหรอก เอ้าทำไมกูได้เอานี้ใส่ใหม่วะกล้อง
ไม่รู้พี่กดแท็บหรือเปล่าพี่กดแท็บหรือเปล่า
เอาพวกยาอะไรใส่ใหม่ เออว่ะกู
เฮ้ยมึงใครเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเนี่ยพี่เสื้อดำเนี่ย2-2มาเนี่ยพี่เอาเปล่า มาเสื้อดำ
โอ้
มันเรือนะมันเนี่ย
บุ เอ้ยมึง22ป่ะฮัลโหล
โหลพี่2-2ว่ะพี่
มึงอยู่กับหัวหมาป่า
โหล
หมาป่าตรงไหนวะไอ้เหี้ย
นี่ไงไอ้เหี้ยโดนกูบูทโอ้ยอะไร
ไม่คุยไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยกูตาย ตรงนี้เลื้อนอย่างเดียว
เออมันเลือน
โอ้โอ้โอ้กูไม้เวียงครับโอ้โห
กลับไปเล่นประเทศนู้นปะน้อง
ไม่เอาประเทศนี้แหละ
ทำไม
มันเลือนดีชอบ มาหนึ่งหนึ่งกันมา
ที่นั่นเหมือนมันเลื้อนไม่ได้อะน้อง
มันเรียนยากพี่มันแหลก
นั่นแหละแบบอยากเล่นเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มาเนี่ย2-1 เลยเนี่ย
อาวุธ
มา
โอ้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 
เอาเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนเนี่ย
เอาดิเอา
ฮัลโหลพี่เล่นเป้าหัวส้ม
เอาไอ้เหี้ยกูแดงกล่อง
เราหัวส้มเล่นเป้าหัวส้ม
นี่ไง กลัวหมดอ่ะ กูเตะแม่งนะกูเตะกูทืบกู
โหเล่นเป้าฮัลโหล
ทืบแต่สัตว์
โทษที
โหลเล่นเป้า
โป้งโป้งมันไม่ได้ล้อแม่งเลือนอย่างเดียวเนี่ย โอ้กูตีใครตายเนี่ยเออสวย
ตีไอ้หัวส้ม มาดิเหลือกูคนเดียว กูเหลือรอดมาดิมาดิ ไม่ตายเออเอากูเตะ
โอ้ไปกระทืบศพเฉย
มึงกูโลกูโล
โอ้โหไอ้เหี้ยพี่กูตาย
เอากูตาย ไม้ม่วงกูตายไอ้เหี้ย
มานี่มาพี่ทีมผมมานี่มา
โอ้โห ทีมผมไอ้กูรั่วเลยทีมผมแม่งตายเลย
ร่วงคนแรกเลยไอ้เหี้ย
ตายคนแรกเลย
นี่ไงหัวแตกว่าไม่แตกว่ะ ไอ้เหี้ยเต็มหัวไม่แตกว่ะ
โอ้ถ้าพี่จะเล่นไม้ผมต้องเล่นมีดวะ ผมเล่นมีด
มาดินี่ไงหั
เอาเดี๋ยวดิเก็บสองดิ
วแตก
โซโล่โซโล่
มาดิ ปล่อยพี่ปล่อยพี่ อุ้ยมาปล่อยพี่ปล่อยพี่ ถือว่าพี่ขอ
นี่
กูโดน
ใจไม่ดีป่ะพี่
นี่ไงเอ้ย
อะไรครับเฮีย
ใจไม่ ดีไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยกูตายได้ไงอ่ะ
โอ้โหพี่กูตาย
<laughs> กูลากไม้ยาว กูเล่นไม้ได้มะคนเล่นหมดอ่ะในโอกาสอ่ะ
โดนกูแทงสี่แผลตายดิ โดนกูแพ้สี่แผลตายดิ จังหวะนี้กูหันกลับมา
อืม
โอ้โหเฮ้ยมันบูททีบ
นี่ไงไอ้ไก่ไอ้ไก่โดนกู มาไอ้หัวส้มกูมาล้างแค้นกูมาล้างแค้นเก็บหมดวะเนี่ย
พี่พี่ พี่พี่
ไอ้กล่อง
อะไรครับอะไรครับฮัลโหล
พี่พี่ มิติ
ไม่ครับไม่ครับ
มิติสี่มิติสี่มิติสี่
มิติสี่ ย้ายมิติตรงไหนวะ นี่เหรอ มิติสี่ พี่ย้ายมามิติสี่
ที่ตีสี่
F7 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 แล้ววามิติอะแล้วพี่เห็น
อะไรละ
Dimension
2-1เลยพี่มา
ไอ้เหี้ย พี่ผมก่อน
ไปนะ
โอ้โห
นี่ไงเฮียหลุดที่ขวา
ไม้มั่วได้เดี๋ยว <laughs> กูตีกล้องเลย มากูไม้มันเองมากูขอหนึ่งกับมันมา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเอาผมมันจะเอาผม
มันจะเอามึงมาไล่มึงอย่างเดียวมาไล่มึงอย่างเดียวเลย
มันโง่มันโง่มันโง่
มากู
บูทมันดีบูทมันดี
กูไม่เป็น
เออโอ้
ไอ้เหี้ยแค่มีดกูยัง
ไม้ไม่เป็น
เหมือนมึงมูดเป็นอ่ะกูตายกูตายอุ้ย
โอ้มันจะตายโอ้
กูถีบมันเนี่ยอะไรวะกล้อง
ชิปเอชิปเอ
กูตาย
ชิปเอคลิกซ้ายชิปเอคลิกซ้าย
กูตาย อืม
ชิปเอคลิกซ้าย spacebar คลิกขวา คลิกขวา spacebar
โอ้ย
โอ้ไม้หมุนไม้หมุน
นี่ไง
Shift A S D คลิกขวาปล่อย shift
นี่ไงอุ้ย
spacebar อุ้ย
เอ้า
อ๋อ
กูทำอะไรอ่ะ <laughs> กูตายกูอะไรไม่ตายโอ้
โอ้โห
กูอะไรไม่ตายอี
สมเพชชิบหายเลย
กูว่ามีดสองไหมกูแทงมามันก็ตายแล้วเว้ย
เอ อผมไม้ยังดูเดี๋ยวไม้มโนโชว์
เนี่ย
เฮ้ยอย่าแทงกันดิโอ้
เดี๋ยวกูจ้วงเนี่ยเอ้าโอ้ยเหี้ยกล้อง เหี้ยโอ้ แม่งแทงให้มึงเอากูไม้เดียวเลยไอ้สัส
มันบูทไม่เป็นมันบูทไม่เป็น พี่มันไม้มโนนี่หว่า นี่ไง เกิดดีเกิดดีพี่กดเกิดดี
อืมก็ลุก
ฮอตเหรอ <laughs> มันโดนไม้เดียว โอ้โคตรกระจอกไอ้เหี้ย
อืม
พี่มันโดนผมไม้เดียวนะตะเกียนี่นะ
อู้กล้องกูจะบู๊ใส่มันแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อกดปั๊มยารัวๆนะ เอาหัวชนกันแบบนี้ โอ้
กูตายว่า
ก็ตาย เอ้า กูยังไม่ตาย อ๋อ โอ้กูไม่ตาย เฮ้ยมันจะปั๊มอะไรนักหนาวะปั๊มยงปั๊มยาเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งกดจุกอยู่นั่นแหละ
มึงรู้ว่าเราบู๊ไม่เป็นเหรอ
ฮะ
มึงรู้ว่าเราบู๊ไม่เป็นเหรอวะ
เออ
กูไม้เองมากูขอไม้
ได้อ๋อกูเกิดสองรอบ
ตอนนี้
โอ้โอ้โอ้กูเกือบตาย เอ้า
เนี่ยตายจริง
โอ้ไม้จม บูทบูท โอ้ตาย
กูตาย
ไอ้เหี้ยพี่ทำไมโง่จัง
เอาไว้เอาไว้ โอ้ยเฮียกูเพิ่งเล่นวันแรกไอ้สัส
เพิ่งเล่นวันแรกเลยครับ จากใจคนเล่นโรเพหรือเปล่า
เนี่ยกูเตะละกูเตะให้ละกูเตะให้ละ
เอ้ยพี่ผมรอมันขึ้น มันรองัดนี่มาไอ้เหี้ยเหมือนกูไม่รู้อะ
มันไม่เก่งมันไม่เก่ง เนี่ยมันสวนมึง
ว้าย ว้ายมันบุญไม่เป็นมันบุญไม่เป็น นี่ไง เดี๋ยวกูเล่นไม้โชว์เฮียเดี๋ยวกูเล่นไม้โชว์มึงคิดว่ากูเล่นไม้ไม่เป็นไง อ๋อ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 จับสลับให้กูเฉย ไอ้เหี้ย อ๋อ
เรียนดี
กูกดเปลี่ยนไม่ได้ เอ้ย กูตาย นี่ไง
กล้องปั๊มยา เอ้าไอ้เหี้ย ปั๊มยาไหนกล้องปั๊มยา
หืม
ไว้ให้มึงปั๊มยากูจะบูดกูเดี๋ยวกูร้อนเอ้ยร้อนปั๊มยา
นี่ไงอุ้ย บูทมันดิบูทมันดิ
โอ้กูตาย เกือบตายแบบ
ผมเอง
นี่ไงมึงอ่ะ
เออ
<laughs> มึงไงแบบ ฮอตเหรอได้ข่าวดีเว้ยได้ช่วงนี้ว่าข่าวว่ามึงฮอตเหรอ กูเตะเตะจนตายอ่ะ <laughs> กูเตะตายอ่ะ
เตะเหี้ยอะไรผมตีโดนหัวมันอย่ามามั่วดิ
เอาละน้อง
นี่ไง
เอา มาดิ
นี่ไง
แก่ๆอย่างนี้กูให้ไม้เดียวแก่ๆเรียกว่าไม้เดียวแก่ๆเรียกว่าไม้
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้ไม่ตายไม่ตายอันนี้
หมุนไปหมุนหมุนกลับ
หมุนกลับนี่ไง
นี่ไงตายมึงแหละ
โอ้กูตาย กูตาย บูท
กูตายกูตาย
บูทมันดีบูทมัน
มารอสวนกูไอ้เหี้ยอ่ะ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 มึงไม่ตีกูก็
เออทำอะไรกันทำอะไรกัน
อันเลียวครับเฮียอันเลียวอันเลียว
อาเลียวปอเล่นไหมปอเล่นไหม นี่ไง
เฮ้ยอะกู AFK อยู่ตกปลา
เออป้าไปเล่นกูจะไปเล่นเมืองนั้นกูจะไปเล่นกับปอน จะไป AFK ไว้ กินข้าว
เมืองนี้คนออนอย่างลืมอ่ะ
เออนั่นแหละ
คนออน 800อ่ะ
เอ้ากูตาย
รอเฮียอะไรอ่ะ
ปุ๊บกูกดออกเลย ไปเล่นเมืองนั้นละ
แม่งเล่นกูนึกว่าเมืองใหญ่ๆเมือง โหดๆเฮีย
เหมือนเมืองใหญ่ๆสมัยก่อนเลยนะเว้ย
มึงดูดิกูเข้ามาตลาดกลางเนี่ย frame rate กูเหลือ60ไอ้สัส
พี่ต้องไปดูตัวกล่องโคตรหน้าโรงเรียนผมเว้ย
อืม เออแม่งเหมือนมันยืนประชุมที่อะไรกันน่ะ
หน้าโรงเรียนเราอ่ะ อยู่เป็นร้อยอ่ะอยู่เป็นร้อยอ่ะผมบอกเลย
ไม่เนี่ยกูมาอยู่ตลาด
มันรอ
โลกกลางเนี่ย
มันรอโค้ดแบบว่าน้อง
ใช่ใช่มันรอโคด กูไปนัวเนียดีกว่า
เราไปยืนเอฟเค ตกปลาได้อะไรปอน
ได้ ได้ปลาขายปลาเอาไหม ซื้อรถกูจะซื้อรถ
จุดเกาะแตกนานาชาติ
ปลาราคาแพงสุด กูจะกลับโรงเรียนไป AFK เอาอันนี้
คือเอาสมุด หรือตีบวก
กูตีบวกสี่เฮียยังโหดเหลือใบสุดท้ายอะใบตีอาวุธฟรีใบสุดท้ายอะขึ้นบวกสี่เฉย แม่ง
ของผมไม่ขึ้น
มันกินให้กันได้บอกว่าใบตีอันนั้นอะ
ได้
ใช่หรอมาขอได้ปะสักสองใบ
พี่มาร์คไม่ให้
อืมปอง
มันพี่มาร์คอย่าไปให้นะมันใช้เยอะมากเลยนะเว้ยกว่าจะตีขึ้น
ต้องมีต้องใช้ปอน
มาโอกาสมันขึ้นกับดวงมา
นั่นแหละ
ไม่ได้ขึ้นกับดวงมันเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ในการตีพี่
ดวงใช่ดวงไอ้สัส
ดวงเนี่ย
เปอร์เซ็นต์อะมันคือดวงไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่ครั้งเดียวติดก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
กูตีบวกสี่เปอร์เซ็นต์กูตีบวกสี่อะเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง20อะกูตีติดเฉยอะ
ฮะ ไอ้ที่นี่โปร
นั่นแหละ อยู่ที่ดวง
What the fuck
โอ้ยแหลกจังวะ ไอ้เหี้ยมาหน้าโรงเรียนไม่โคตรแหลก
พี่ผมเจอโปรในอันเรียว
โอ้โห
พี่
อืม
พี่ผมเจอโปรในอันเรียวผมอีโมมัน แล้วมันไม่ลงเลย เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ดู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 
มันบั๊กเปล่า
ดูดูดูเฮียเฮียเฮีย ไอ้เหี้ยมันฟื้นไอ้สัตว์
กูยังโหดอะกูไม่นั่งฟาร์ม จากตังค์50,000ตอนนี้จะ200,000แล้วไอ้เหี้ย
อืม
ฟาร์มอะไรขนาดนั้น
ฟาร์มปลาไงแป๊บเดียวได้
ใช่เหรอ ฟาร์มป่านะ
เออ ใช่
พี่ผมมีฟาร์มหนึ่งอะอยู่กลาดกลางอะฟาร์มแป๊บเดียวได้เงินเป็นล้านอะ
อืม ไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะ
เออ
ฟาร์มอะไร
ได้100,000อ่ะไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะ
พี่ออิน200,000อะได้เลย
แต่มีความเสี่ยงนะ
โอ้ไอ้เหี้ยเออ
<laughs>
อ่ะ
ฟาร์มอะไรก่อน
ไม่แต่มีความเสี่ยงเสียนะ
ไอ้สัตว์ ดวงไอ้เหี้ยฟาร์มแม่งครับคือดวง
ดวงเหี้ยอะไร มันเป็นโอกาสที่จะออกพี่ไม่มีดวงอะไรทั้งนั้นอะ
ก็มึงเล่นไม่เป็นมึงก็เสียหมดอะ
ก็เหมือนดวง
จะนอนละ
นอนเลยน้องเพิ่ง2 ทุ่ม 3 ทุ่มเอง
เออ อีกนานอยู่ละ
เพิ่ง3 ทุ่มเอง
PUBG ไหมชวนพี่ชีเล่น PUBG ไหม
ได้
เนี่ยได้นะ
ขับจีกูจะออนนี่ไปแหละ
เล่นได้เหรอแรมพอ
พอมั้ง
แรมไม่พอมัน
พอยืนเฉยๆอะไม่ได้
จะแหลกนะพี่
แหลกก็ค่อยปิดแล้วกันถ้าไม่ไหวอะ
พี่เรียกพี่ชีมาพี่เรียกพี่ชีมาเฮ้ยหรือจะขึ้นไปห้องข้างบน
เออวันนี้กู แม่มันมีหลอดอาหารป่ะ
มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่ใช่โรงเรียนด้วย
ยืนไว้ทั้งวันได้เท่าไหร่วะยืนไว้จนถึงเช้าได้เท่าไหร่วะ ได้เป็นหมื่นนะ
ไม่มันมีรีเซิร์ฟอยู่
เออเออว่ะ
เออ ตอนนั้นมันรีเซิร์ฟเราตอน6 โมงเย็นใช่ไหมพี่ปอน
เออใช่กูเลย
มี 6 โมงแล้วก็ประมาณเที่ยงคืนมั้ง
เข้าออกไป เที่ยงคืนใช่6 โมง
เออใช่ 6 โมง
แล้ว
กับเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ก็6 โมงเช้า โอ้
เซิร์ฟ เซิร์ฟนี่อย่างดีอ่ะไอ้เหี้ย
ยืนเป็นชั่วโมงก็ โอ้ได้เป็นหมื่นแล้วกว่า
ถึงได้อะไร
ทั้งหมดอ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงหมื่น
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ได้แค่ผมยืน2
เออ
ชั่วโมงได้แค่9,000เอง
เออไม่ถึง
ยืน3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงอ่ะ9,000เองไม่ถึงหมื่น ประมาณวันหนึ่ง 2 วันเนาะ
ยืนตั้งแต่ ยืนตั้งแต่4 โมงอ่ะถึง6 โมงอ่ะ เด้งเซิร์ฟออกกูได้ประมาณ ได้ประมาณน่าจะประมาณ8,000 9,000อ่ะ
ผมได้9,000พี่
แต่ของกูมันมีของเดิมอยู่แล้วไงมันรวมกันเป็น12,000พอดี
ไปชวนเชียร์ได้พับจีเดี๋ยว
เออไปชวนไปชีเล่น PUBG ไม่ได้เล่นนานแล้วไม่ได้เล่นตั้ง2
ยืนออกมา
วัน พี่มาร์กอยากเรียนเต็มบบไหม
ทำไมน้อง
เดี๋ยวตอนเช้าพรุ่งนี้พาไปเล่นโฟคิงเลยเอโฟคิงเอ็กซ์คู
โอ้
มันนะพี่ผมบอกเลยแม่ง พี่ต้องเปิดไมค์ auto ไว้กลาง airdrop ใช่ไหม <laughs> แล้วพี่ก็ทำเสียงโอ่งอะ เสียงโอ่งแบบทำทรงเป็นลุงอะ แบบเหมือนแบบคนแก่เลิกงานมาเล่นเกมอะไอ้เหี้ย
เสียงมันดังเกินว่ะ
มันมีจริงๆนะพี่แบบคนแก่เลิกงานมาเล่นเกมอะแบบ แก่แบบ40 30เลยแบบเนี้ยแม่งมาเล่นยังเล่นอยู่อะไอ้เหี้ย
นี่มันมี
ทำไมโรงเรียนกูมันกากอย่างว่าไทเกอร์ ห้าห้าตัว แม่งทำเครียดอะไรวันๆกูเห็นอยู่แต่ในโรงเรียนเนี่ย เต็มเลยเฮีย
โรงเรียนอื่นเขาหาขับรถไล่เนาะไอ้เหี้ยโรงเรียนเราแม่งชักทำเหี้ยอะไรกันไม่รู้
อืม ในโรงเรียนสีฟ้าไหมล่ะไอ้กล้องตายอ่ะโดนกระทืบอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งอยู่โดนกระทืบ
บอกว่าช่วยนะครับช่วยนะครับอ่ะมันลงมันจอดรถลงมากระทืบไอ้กล้องอะ
อยากโปรอันเลียวอ่ะไอ้เหี้ยมันเขี้ยวอ่ะ มันเขี้ยวไอ้พวกกระจอกแล้วก็ไม่ค่อยสนใคร
เฮ้ยแจกโค้ดเขาแจกโค้ดไงนี่ไง
อุ้ย สวย
ตายเร็วเร็วเร็วเขาแจกโค้ด
เร็วๆโพสใช่เหรอ
เออเพิ่งแจกเมื่อ3 ทุ่มเนี่ย ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว
โอ้แล้วกูจะไปใส่โค้ด
อะไรเดี๋ยวกูเรียกมา
มาข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลัง ข้างหลัง
ไปด้วยครับแล้ว
ไหนอะมาส่งมาดิ
มาข้างหลังมาข้างหลัง
เอามาแล้วว่า ใส่ก่อนหมดยัง
นี่ตัวเรียกแต่งตัวเรียก
นี่ไงได้ของเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยทำหน้าตรงตรง
ส่งมาดิส่งมาดิ
อาติอ่ะ
ตรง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 
ทำไม่เป็น
โอ้ยเหี้ยกูต้องหันให้
ทำไม่เป็น
ได้อะไรได้อะไร
อีก
เอา พูดว่าอะไรเหรอ
ไม่รู้อ่ะ อยู่ไหนเนี่ย
หายังฟ้องแล้ว
ม้าอยู่ไหนอะ
ยา
เนี่ยกูชื่อโปโปปะปะไอโ
พี่แม่งไม่เคยตก
หมดวะเนี่ย
ปโปเปเปน่ะ หัว
ไม่
ทองทอง ส่งมาแล้ว
ใส่โค้ดได้ไหนวะ
พี่
ไอ้กล่อง
อ่าอะไรครับ
เป็นตรงแมวอ่ะแมวข้างโรงเรียนอะปอนเห็นปะ
มิติ
ไม่ครับไม่ครับ
ก่อนเข้ามา
มิติสี่มิติสี่มิติสี่
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ดูหนังสือ
มิติสี่
เห็นอยู่
อันนั้นแหละ
กูเดินออกมาแล้ว
ยัง
กูได้อะไรบ้างวะ
เอ้ย
อะไรล่ะ
มันได้อะไรมีประโยชน์บ้างวะปอนที่ใช้ได้อะ
มิติสี่
หมดยังวะ
พี่ยายไม่มิติสี่
ที่ตีสี่ไม่ยังคน on เซิร์ฟไม่
F7 F7 F7
อ๋อแล้วทำไม
ถึง
แล้ววามิติอะ
คน on เซิร์ฟไม่ถึง 2,000 คนไม่น่าหมดหรอก
ได้ละ
หืม
ไอ้ถ้าเป็นชั่วโมงก็ไม่แน่อะแต่ตอนนี้อะเพิ่ง3 ทีเอง
ได้แล้วเฮ้ยได้อันนี้หนังสือ3,000เชี่ย
ใช่หรอ
เออ
อืม
กูได้หนังสือมา 3,000ไอ้เหี้ย
หวาน
คีโม
กูตีเลยดิรออะไรอ่ะ
ได้หนังสือแล้วก็
ปิดทีมก่อนนะครับเฮีย
บัตรตีอาวุธฟรี7 อันไอ้เหี้ยบัตรตีอาวุธฟรี7
ใช่หรอ
อันไอ้เหี้ย
ปิดทีม